ออกมาแล้ว ป๊าพูดหน่อย ป๊า พูด ไส้เน้นๆ ไส้ทะลัก
โอ้เป็นไงมั่ง <laughs> คำใหญ่ไปไหมลูก
อร่อยฮะ
อร่อยกินหมดเลยนะ
กินด้วยสิ
อืม
กินด้วย
วันนี้ซื้ออะไรมากินครับ
ช็อกโกแลตอันนี้ฮะ
ที่ประเทศไทยก็มีนะอันเนี้ย
ใช่ แต่เป็นอันนี้เป็นกลมๆกินเลย กลมเหลี่ยมจะตาย ของประเทศไทยเหลี่ยม
เฮ้ยประเทศไทยกลม
ไม่ใช่กลม
นี่อันนี้ที่นี่เป็นไง เอ้ามันสี่เหลี่ยมเหรอ
สี่เหลี่ยม
โอเคโอเค อร่อยไหม
กินไหม
อร่อยไหมครับ
อร่อย
โอเค
ว่า
ตอนนี้เราลงจากรถไฟแล้วนะคะกำลังจะ ไปที่พักของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่พักกันนะคะ ว่าที่พักของเราจะหน้าตาเป็นอย่างไร ทุกคนตอนนี้ก็คือจะบอกว่า กระเป๋าที่ใส่กระเป๋าเครื่องสำอางมันล็อกค่ะหารหัสไม่เจอ ไม่ได้แต่งหน้าเลยตั้งแต่เช้า ว่าจะไปแต่งบนรถไฟซะหน่อย เศร้า เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้แต่งหน้ากันไหมนะคะทริปนี้
ผมทั้งคู่แหละ เด็ก
เฮ้ย เปิดไฟยังไงอะพ่อ เปิดให้หน่อย แช่แดง ว้าว ทำไมมันมีกลิ่นชักกลิ่นขยะนิดหน่อย นี่นะคะ ห้อง
ตากลมไม่ได้
แล้วก็ ห้องน้ำ โอ้
นี่สิ ใหญ่
มีเตียงสองใหญ่ เตียงสองใหญ่ เตียงสองอัน
ใหญ่สองอัน
เตียงใหญ่สองอัน
ทีวี
วิว
เฮ้ยคนแสดงโคตรหล่อเลย
วันนี้เรามากินร้านนี้นะคะ เป็น ร้านอาหารร้านแรกของเรานะคะ นี่ภายในร้านนะคะ ก็จะเป็น อาหารทะเลสดๆเลย ก็จะเป็นปิ้งย่างนะคะ ปลาสดๆเลย นี่ของเราจะเป็นแบบเตาปิ้ง โอ้อันนี้นี่ที่เสิร์ฟปุ๊บเสียตังค์ปั๊บเลย
เสิร์ฟปุ๊บเสร็จครับ
เดี๋ยวเราปิ้งย่างกัน
มีมันปู
พูดดังๆ
แต่มันมีมันปูแต่ไม่รู้คุณจะเอาไหมเอานะ
เฮ้ยร้านเป็นรอบในกี่ปีนะที่เรามาแล้วแบบว่าไม่ต้องรอคิว ได้นั่งเลย โอเค เดี๋ยวเรา สั่งอาหารกันก่อนแล้วกัน โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ออเดิร์ฟแล้วนะคะ ในการ เริ่มกับอาหารมื้อแรกของเราในญี่ปุ่นนะคะ ออเดิร์ฟนี้เราไม่ได้สั่งนะคะ เขาจะมาส่งให้เราทันที แล้วเราก็จะเสียตังค์ทันทีเลย จิ้มเข้ามาดูใกล้ๆหน่อยว่าคืออะไร อันนี้จะเป็นปลาไข่ อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้น กุ้ง นะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นข้างในน่าจะเป็นชีสปะ ต้องแกะกินได้เลยเหรอ หรือต้องย่าง
กินเลยฮะ
ปิ้งก่อนเนาะ
ปิ้งเลย
แกะ
ด้านในน่าจะเป็นชีสถ้าเขา น่าจะเป็น ไม่ดูน่ากิน กินหน่อยกินหน่อย this แม่วางไว้ this
ระวังร้อน
อยากกินข้าวก่อน no no
ในร้านก็จะมีผ้าเช็ดมือให้ด้วยนะคะ ชื่อร้านอะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้อ่านไม่ออก
นี่ไง
ชื่อร้านว่าอะไร
ชิงเชงต้มเป็ด
<laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะคะ
มาเติมตังค์เพิ่มหน่อย
จ้า
โอ้
มาแล้ว Thank you
รสชาติเป็นไงบ้างครับอร่อยไหม
อร่อยครับ
โจกินอะไรนี่ ข้าวปลาแซลมอน
ข้าว เปรี้ยวเปรี้ยว
เงียบเลยคนนี้
ไม่เปรี้ยวมาก
ชอบไหมฮะ
ไข่
มื้อแรกก็อร่อยเลยใช่ไหม โอเค รสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อยฮะ
นี่ของเฮีย เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง เพราะว่าตอนนี้หน้าตาไม่สวยแล้ว <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าปลาหมึกอะไรคะ
โรยเกลือ ปลาหมึก
หมึกไข่
ก็น่าจะหมึกกล้วยแหละธรรมดา
กล้วย หมึกกล้วยโรยเกลือ
หมึกกล้วยโรยเกลือ
โอเค
ไม่มีอะไร
เดี๋ยวเราขอ ชิมก่อนแล้วเดี๋ยวมาบอกรสชาตินะคะ
รู้
อันนี้เขาเรียกว่าหอยอะไรคะ หอยเชลล์
หอยเชลล์ภูเขาไฟสไปซี่
โอ้จริงๆเขาบอกว่าเมื่อกี้เขาบอกว่ามันมีวิธีการทำอยู่นะ เดี๋ยวลองดู เมื่อกี้เราสั่งหอยอะไรมานี่นี่ โอ้ยมันกระเด็นไหมเนี่ย
รอก่อนไหมป๊า
เออรอก่อนรอก่อน
รอให้มันเปิดก่อน ตัดให้เห็นปลาหมึกนะ เฮ้ยแม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ด
อยู่ไหน
แม่เอามาไหม เอามา
ป๊าเปิดกว้างแล้วเปิดกว้าง
เขาจะว่าเราไหมอ่ะ
เรื่องสวยๆแล้ว
นี้เราเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วยนะคะ มาพร้อมกับปลาหมึกนะคะ
เฮ้ยทุกคน เฮี ยดูป้า แม่
พกมาเองค่ะ
ลาดไปเลย
โอเคเฟียถือปะโอเคโอเค
ป้างัดแล้วแม่ ป้าไปแล้ว
โทนเฟียพอละถ่ายปะ
ด้านนี้ก็ทำหอยไป ตัดได้แล้วฮะ
เอาเทใส่ไปทำไมอ่ะ
เอา เทใส่กัน มันหนักขนาดนั้นเลยเหรอป้า
ที่นี่มันไม่มีตัวล็อก
ใช่
อันนี้คือราคาค่าอาหารมื้อแรกของเรานะคะ 7,401 เยนนะคะ
โอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้เราก็รับประทานอาหารเย็นของเราไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ หมดไป 7,400 เยนนะคะ ก็ มันก็ <laughs> เป็นอาหารทะเลที่ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะคะ ก็เด็กๆได้กินข้าวไปนะคะ เราก็ได้กินพวกอาหารทะเลนิดหน่อย แล้วก็มันปูนะคะ ก็อร่อยดี นะคะ เราอยู่ที่ย่านอะไรนะป๊า
ที่เกาหลี
อุ้ย
อุเอโนะ
ญี่ปุ่น
ฝนหยุดตกแล้วนะคะ
เย่
เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันต่อ เพราะว่าพ่อกับแม่ยังไม่อิ่มนะคะ
เย่บ๊ายบาย
จะบอกว่าหลังจากที่ฝนหยุดตกก็อากาศเย็นขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ให้ดูบรรยากาศตอนนี้ นี่ เราอยู่อุเอโนะ คล้ายๆย่านเมียงดงที่เกาหลีเลย
ญี่ปุ่น
ตอนนี้เราอยู่เกาหลี เอ้ยอยู่ญี่ปุ่น ร้าน
3 2 1
หนาวไหมครับตอนนี้
ไม่ครับ เฉยๆครับ
อากาศเป็นไง
เย็นสบายครับ
เย็นสบายเนาะ เย็นแบบดีโอโซน เดี๋ยวเสื้อยืด
สดชื่นมากเลยครับ
ฝนเพิ่งหยุดตกนี่แบบอากาศดีมาก
มีของร้อยแล้วก็หอบอะ
เรามาเจอร้านชานม
อร่อยไหม
แก้วนี้ 450 เยนแก้วเล็ก อร่อยดี ชานมเผือก
อะไรอ่ะฉัน ขนมเผือกขอดูร้านก่อน
ชานมเผือก
ให้ดูร้านนะคะ นี่ ทุกคน เรามาแวะกิน อาหารเกาหลีกันนะคะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไป กินอาหารเกาหลีเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาเดินตรงแถวๆนี้ต่อนะคะ แล้วก็จะไปซื้อแฟบ เพื่อที่จะไปซักผ้า แล้วก็เดี๋ยวจะปิด vlog คืนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวกันที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย ทุกคน มันมัว
ตีสวัสดีนะครับ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย